ปีใหม่เท่ากับแฟนใหม่ค่ะ มันดูมีความหวัง มันดูมันดูมีการจุดประกายบางอย่าง ไม่รับได้งานนี้จะรับได้งานไหนคะ จริงๆ อันนี้เป็นช่อดอกไม้แรกที่ได้รับจากมือตัวเองจริงๆ อย่างตอนงานแต่งพี่ฟุกเนี่ยที่ขึ้นไปจริงๆพี่อ้ำเป็นคนได้แล้วพี่อ้ำแบบอยากเรียกเราขึ้นไปแชร์แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่ได้รับที่ได้คว้าจากมือตัวเองไม่รู้เป็นยังไงหรอมันดูมีความหวัง มันดูมันดูมีการจุดประกายบางอย่าง อ้าวก็พูดไปในงานแต่งพี่วุ้นแล้วไงคะว่าปีใหม่เท่ากับแฟนใหม่ค่ะ
เอาจริงตอนรับช่อดอกไม้ได้นี่แบบคือมันยังไงอะคะเขาเขาคนอื่นเขาลุ้นแล้วนะว่าจะเป็นคู่จะเป็นคู่ต่อไปหรือเปล่า
อ่าก็อย่างที่บอกมันมาแหละมันมีมันมีความหวังไม่รับได้งานนี้จะรับได้งานไหนคะ
แล้วความหวังมันมาแล้วใช่ไหม
มีความหวังแล้วใช่ไหมคะ
มีความหวังทุกวันค่ะมีความหวังทุกวัน
มา มาเป็นตัวเป็นตนหรือยัง
ไม่มี
แต่ว่ามีคนมาจีบโย
ไม่มีแหมเขาเรื่องเลย ไม่มีค่ะไม่มีก็อาจจะเป็นสัญญาของการเริ่มต้นที่ดี
อ๋อ
หรือว่ามันจะเริ่มมาปีหน้าคะ
หรอคะ หรอคะนี่เดี๋ยวขออนุญาตไปดูดวงก่อน ว่าเขาจะมาไหมปีหน้า
แล้วคุณความหวังของเรานี่ต้องเป็นแบบไหนคะคุณความหวังหนักหน่วงขึ้นไหมคะ
อันนี้แสดงว่า
ไม่อยากพูดเลยกลัวไม่ได้ happy ประมาณหนึ่งแล้วกันเอาพอพอสมควร happy พอประมาณ
ก็คือโสด
โสดค่ะ
นิยามตอนนี้ของโยเกิร์ต สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ปีใหม่เท่ากับแฟนใหม่ค่ะ
พูดแบบมั่นอกมั่นใจมาก
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นค่ะไม่ได้รีบไม่ได้ไม่ได้รีบเลยค่ะจะมาก็มาค่ะพร้อม
อันนี้โยดูสดใสมากเลยนะ
จริงเหรอคะ
มาเต็มดูเหมือนจะรวยอ่ะ
ดูสดใส อ่ะ
ดูมันจะรวย
คือแบบปีหน้าตั้งเป้าไหมว่าสมมติแบบได้ร้อยล้านแล้วหนูจะมีแฟน
สาธุค่ะ มาได้เลยร้อยล้าน
เออ แล้วแฟนล่ะ
แฟนแฟนไม่เป็นไรค่ะแฟนเรื่อยๆได้แฟนไม่รีบ
เออ
ก็ขอสาธุค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้ happy กับการทำงานมากน่าจะโฟกัสเรื่องทำงานเป้าที่ให้มาก็ขอบคุณมากค่ะจะพิชิตให้ได้
เป้าร้อยล้าน
ร้อยล้านร้อยล้าน
จะพิชิตให้ได้ค่ะ